เด็กวันนี้ทำ My Unicorn นะคะ อันนี้เป็นไอศครีมทำเองนะคะอันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นให้เด็กๆลองทำกันนะ
ทำง่ายๆเลยค่ะ
ไหนทำง่ายๆค่ะ ไหนป้าเพื่อนช่วยดูสิคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ่า พอใจค่ะ ของพอใจก็มีสองอันนะคะ เดี๋ยวเรามาให้เด็กๆกินโชว์กันเลยนะคะ นี่อุปกรณ์เขาก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีไอศครีมให้เนาะ
ค่ะ
เป็นครีมให้สี่ซอง แล้วก็มีท็อปปิ้งหนึ่งซอง อ่ะเด็กๆมากินเลยค่ะ
อ่า
อ่าอ่าพอจะเอากันก่อนเนาะ อือหืออร่อยไหมคะ อ่า พอใจกินมั่ง อื
อืม
ม อร่อยไหมคะลูก
อื
อือหือเสียงกรอบมาก
ม
พอคนกินฟินไหม อือหือ เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่นี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
ด้วยเราไปกินก่อนเลยค่ะ
ย